กระทิงโดนแล้วทนายดังส่งตัวแทนร้อง DSI ตรวจสอบเอี่ยว Forex-3D เมื่อวันที่ 16 กันยายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปิยณัฐ สุขยัง เลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อให้ตรวจสอบนายขุนณรงค์ประเทศรัฐ หรือกระทิง นักแสดงช่อง 3 หลังเข้าข่ายเป็นแม่ข่ายของแชร์ลูกโซ่ Forex 3D โดยนายปิยณัฐเผยว่าวันนี้ได้รับมอบหมายจากนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม หลังมีกระแสสังคมเกี่ยวกับมีดาราหลายท่านเข้าพัวพันกับคดีดังกล่าว เช่น กระทิงขุนณรงค์ ซึ่งเมื่อวานที่มีการออกรายการโหนกระแส โดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยว่าคดีนี้ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหาย หรือดาวไลน์โดยตรงของคุณกระทิงเข้ามาแจ้งความ ซึ่งจริงๆแล้วคดีแชร์ลูกโซ่เป็นความผิดตามพรก.การกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบและดำเนินคดีได้ แต่ในเมื่อว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่ายังไม่ได้มีการตรวจสอบ เพราะไม่มีผู้เสียหายทำให้วันนี้ตนในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้เสียหายในคดี Forex 3D เข้าร้อง DSI ให้มีการตรวจสอบกระทิงว่าเข้าข่ายกระทำความผิดในลักษณะเป็นแม่ข่ายหรือไม่อย่างไร นายปิยณัฐกล่าวว่าตนรู้ว่าวงแชร์ล้มเมื่อเดือนเมษายน ปี 2562 จึงได้พาผู้เสียหายกว่าพันคนเข้าแจ้งความกับ DSI แต่ไม่มีดาราคนไหนต่อสู้เคียงข้างเรา ยกเว้นดาราสาวท่านหนึ่ง ถ้าวันนั้นมีดาราที่เสียหายออกมายืนเคียงข้างประชาชน อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถอายัดเงินได้มากกว่านี้ อาจจะยังแก้ข้อสงสัยจากสังคมว่าแท้จริงแล้วดาราคนนั้นเป็นผู้เสียหายหรือเป็นแม่ทีมกันแน่สำหรับการตรวจสอบคุณกระทิง หากท้ายที่สุดผลการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิด ก็เป็นการตรวจสอบที่เป็นไปตามกระบวนการ แต่ยังไม่มีการสอบสวนประเด็นนี้เลย ทางทีมทนายความก็มีความเป็นห่วงเช่นเดียวกัน ทางนี้นอกจากการร้องให้มีการตรวจสอบกระทิงแล้ว ยังจะขอให้ DSI ดำเนินการสอบเรียกนายศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรหรือโตและนายกำมันกลมแก้วหรือบอลมาให้ข้อมูลในฐานะพยานด้วย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ประสงค์แจ้งความดำเนินกับกระทิงก็ตาม แต่ทางเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการเรียกสอบได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้การที่ตนออกหน้าแทนผู้เสียหายสืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีหนึ่งในทีมงาน ซึ่งเป็นแม่ข่ายที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่ปี 2562 พยายามไปล็อบบี้ผู้เสียหาย โดยอ้างว่าเป็นคนสนิทกับผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรม จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องคดี และมีความพยายามในการเข้ามาพูดคุยกับผู้เสียหายเป็นการส่วนตัว และพยายามนัดออกไปข้างนอกสถานที่ราชการ ทางด้านผู้เสียหายจึงเกรงกลัวเรื่องความปลอดภัย